สวัสดีค่ะ ดิฉันยานิสาทวีแสง หรือว่าเป็นหนี้คลองสี่ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิด ดิฉันก็จะพามา ดูเขาทำสมุนไพรเกี่ยวกับต้านโควิดค่ะ สมุนไพรไทยเราไม่แพ้ชาติใดในโลก เดี๋ยวเราจะพาท่านไปพบกับ น้องจินตลา น้อง นกสาริกาเจ้าของเพลงยังอยากได้ ท่านจะได้พบได้ชมกันต่อไปนะคะ ว่าน้องจินจะพาไปทำสมุนไพรยังไง เดี๋ยวไปตาม พวกเราไปข้างในกันเลยค่ะ ค่ะ อืม
อืมมีคนขายด้วย
โอ้โหเขาฉีดเราหมดเลยนะคะเนี่ยเอาให้ทั่วเลยค่ะ เอาฉีดให้ทั่วเลยค่ะ
มีสีให้ทั่วเลยนะคะ
ค่ะ
เอาเสียบลงคอ
เสียงเสียงด้วยนะคะ
<laughs> ไม่
เอาฉีดให้ทั่วเลยค่ะ ค่ะ
อันนี้มาหากันได้ยิงกันเลยเนี่ย
จะยิงกันเลยค่ะ
ยิงเลย
นี่แหละค่ะเรา
ยิงเลยค่ะ
ถูกต้องแล้วที่ทำแบบนี้เนาะ
อุ้ย สวัสดีค่ะแม่มันเย็นสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จ้า นี่คือน้อง
อุ้ย
นกสาลิกานะคะแนะนำตัวเองด้วยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนกสาริกานะคะ
ค่ะ วันนี้มาทำอะไรเอ่ย
วันนี้มาเห็นอีหยังค่ะแม่คุณแม่วันเย็น
โอ้ยวันนี้ ค่ะ อย่างที่บอกท่านผู้ชมไปแล้วว่าวันนี้เราจะมา ทำเรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรไทยต้านโควิด
ค่ะ
ค่ะ ทุกวันนี้โควิดก็ระบาดกันมากมายทั่วโลก บ้านเราเมืองเรามีสมุนไพรดีๆ ไม่แพ้ชาติใดในโลกอย่างที่บอก เดี๋ยวให้คุณจินพาไปดูข้างในเลยค่ะ
ค่ะอุ้ย
ว่าทำยังไงกันบ้าง
ผู้ใดมาน้ำนั่นผู้ใดมาน้ำ
อุ้ย หัวหน้าคนเก่งของเราด้วย
อุ้ยไออีทไออีท
อันนี้
ค่ะ
เสียงตาน้อยอีเสียงตาน้อยสวัสดีค่ะสวัสดี
จ้า จ้าเรามีศิลปินดารา
ณเดชน์นะณเดชน์
ค่ะ อุ้ยณเดชน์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 
เรามีศิลปินนักร้องดารามาถ่ายทำด้วยนะคะ
เออ
จ้าจ้า
ไม่ใช่ธรรมดาไปเชิญข้างในเลยค่ะนำเลยค่ะนำเลยค่ะ
จ้าเอ็นนกพาไปดูนะคะมาเจ้าค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมแป๊กกี้คลองสี่ครับวันนี้เราก็มา อยู่ในช่วงนะฮะยุคโควิดนะฮะยุคโควิดนี่2 ปีแล้วนะครับก็มาแล้วก็หายหายแล้วก็มา ฮะแต่รอบ3นี้ฮะหนักสุดนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับที่บ้านเราครับเราจะมี หัวหน้าภัย ไม่ใช่สมุนไพร สมุนไพรมันเล็กไปต้องหัวหน้าภัย
อ้าว
นี่หัวหน้าภัย <laughs> เรามีสมุนไพรนะครับ สมุนไพรไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับวันนี้เรามีศิลปินนะฮะน้องนกสาริกานะครับเจ้าของเพลงยังอยากได้นะครับยังอยากได้ผัวอยู่นะฮะ สวัสดีครับน้องนก โอเค
ไอ้ที่มาถึงโรงงานใหญ่เลยเบอร์
พ่อแม่ครับอันนี้ผมชื่อณเดชน์นะครับ
โอ้นันเดชโอ้ยอันนันเดชอุ้ย
เออ
ตั้งแต่โควิดมานี่แหละ
ไม่ณเดชน์ก็นรกนี่แหละ
เหรอ ตั้งแต่โควิดมานี่รู้สึกว่าร่างกายจะอวบอิ่มสมบูรณ์ดีเนาะไอ้ณเดชน์เนี่ย
เพราะว่างานที่ confirm ไว้ cancel หมดแล้วครับ
จ้า
ก็เลยกินกับนอน นอนแล้วก็กินแต่วันนี้เรามีสมุนไพรนะไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับสมุนไพรไทยของเรานะครับ เดี๋ยวให้คุณนกนะฮะนกสาริกาแนะนำว่าเรามีสมุนไพรอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวตากล้องตามมาเลยฮะ
เชิญค่ะเชิญ
เข้ามาเลยฮะ อันนี้อันดับแรกก็คือ
อันดับแรกนะคะนี่
ใบ น้ำเตย
ใบเตย
อ๋อใบเตย
ใบเตยบานเท่านะ หอมหอมเวลาต้มแล้วหอม
เอาไปหั่น
เอาทำเป็น
ใส่ต้มไก่
บอแมน
เอาบ่แม่น
ใส่สมุนไพร
เอาสมุน
ใส่สมุนไพรเนี่ย
ใบเตยนะฮะใครไม่เคยเห็นนะครับ
ใบเตยใบเตย
กล้องมาดูใกล้ๆได้นะฮะกล้อง
อ๋อเนี่ยใบเตยเพิ่งหั่นเสร็จสดๆนะ
ครับ
โดยฝีมือนกสาลิกานะ
นกสาลิกา
หั่นเป็นทุกอย่าง
สาลิกาลิ้นทอง
บัวบลิ้นท้องดอกลิ้นธรรมดา
เดี๋ยว อันนี้ ใบเตย
ใบเตยอันนี้ใบเตย
ครับผม อันนี้ใบสะระเน
บอแมนอันนี้ผักบุ้ง
ฮะ อ้าวผักบุ้งตัวเป็นเท่านี้
สารแหน่บ้านเจ้าตีเป็นจังซี
อ๋อ
ไอ้นั่นเองเนี่ย
ผักบุ้งสงสัยมีเต่างอยเยอะวันนี้
ผักบุ้ง บอไว้ พูดต่องอยไม่ได้ทุกวันเนี้ย
อ่ะ
อันนี้คือแก้สายตาผักบุ้ง
อ๋อสายตาดีต้องกินผักบุ้ง
พวกแก้ สาย ผักบุ้งแดงด้วยนะ
ผักบุ้งแดงด้วย
อันนี้กะ
อันนี้ ใบ
ใบอย่าง ใบมะกรูด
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 นี่ใบมะกรูด เอามาสดๆนะคะ
สรรพคุณ สูดดม
เอาไว้สูดดม
การเดินอารมณ์ไอ
ทาง
ทางเดินหายใจ
สูดหายใจทางเดินหายใจไม่ได้อารมณ์ ง่วยได้นอกเรื่องนะจักว่าสว่า
เออ รู้ เห็นสาวๆสวยๆแถวนี้
ง่วยยา หัวมันยืนวงอยู่นั่นยานอกเรื่องไอเอส นี่แล้วก็เนี่ย ตะไคร้
ตะไคร้
ตะไคร้เนาะตะไคร้
ตะไคร้นะครับเอาใส่ต้มไก่นะฮะ
หั่นเป็นชิ้นนึง
เห็นไหม
ใส่ต้มไก่ก็ได้ใส่ต้มไก่ก็แซ่บแซ่บแต่ว่า
แต่วันนี้เราเอามาเป็น หัวหน้าไผ่นะ
แมนแมนแมนเอามาเป็นสมุนไพรรวมกันเนาะ
ครับ
แล้วก็ไอเนี่ยใบบักขาม
ใบมะขาม
ใบบักขามหาบ่ยานเก็บได้ข้างทาง
มะขามหวานป่ะเนี่ย
บักขามส้มก็ได้
อ๋อ
บักขามส้มก็ได้ก็จะเป็นดอกบักขามหวาน
ครับ
บักขามส้มข้างทางน่ะเก็บแล้วค่ะ
ของแท้ต้องมาจากเพชรบูรณ์
ว้าอย่าว่าเพชรบูรณ์อย่าว่าอะไรมัน
อ๋ออยู่ไหนก็ได้ อะไร
มีใจเด้
โอ้ พูดถึง
จักหน่อยเดี๋ยวสิพาไปกินมะขามหวานเพชรบูรณ์ดอก
ทำไมนกไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่า
ไปอยู่อีกนานเท้าอะไรห้วยอย่านอกเรื่องอย่านอกเรื่อง
ไหร่ สมุนไพรต่อไป
นี่ ไอ้นี่ขมิ้น
อันนี้ ขมิ้น
ขมิ้น
ขมิ้นนะครับขมิ้นนะฮะ
เอาไว้ทาหน้าก็ดีนะ
ครับผม
เอาไว้ทาหน้า หน้าตาจะได้ขาวจะได้สวย
ทาหน้า สูดดมฮะ
ทาสุดดมก็หอม
ระบบทางเดินหายใจนะฮะ
อันนี้ค่ะ
อันนี้ข่านะครับ
อันนี้ คาบ้านเฮาค่ะ
ข่าใส่ต้มไก่นะครับต้มไก่
ใส่ต้มไก่ก็ได้ เนี่ย
ครับ
อันนี้คาเนาะ
ข่า
คาบ้านเฮา อันนี้
นี่อะไรฮะ
คือของสำคัญเลย
มันนะมัน
บ่แม่นกระชาย
ฮะกระชายโอ้
มันมาเจ้าตีคือสิหัวน้อยแท้ห้วย
เอ้ย ว่า
อันนี้คือกระชาย
กระชายนะครับกระชาย
กระชายนี่แก้หลายอย่างเนาะ
นี่แหละของดีนี่แหละครับ
แก้
หัวหน้าไผ่
นี่
<laughs> ของดี
แก้หลายอย่างของดีเลยกระชายเนี่ย
นี่แหละหัวใจหลักเลย
ขาดบ่ได้เพราะกระชายใส่หลายเนี่ย
ครับผม
แล้วก็
สุดยอดเลยสมุนไพรไทย
อันนี้ไผ่
ฮะ ไผ่ เป็น
นี่คือมันหายากเนาะ
ที่เขาเอาไปทำน้ำมันพาย
บ่แมน
ว้า
ไสยศาสตร์ลุงพลเด้เป็นบ้าตี
อ๋ออันนี้ไพร
จะเว้าเรื่องใกล้คุกไหนนะ
เออ
นี่คือไพรเนาะไพร
ไพร
เอาไว้ผสมกัน อันนี้คือ
อ๋อค่ะมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ กับสมุนไพรไทยของเราเนาะ สมุนไพรไทย ไม่แพ้ชาติใดในโลก
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณคุณจีนขอบคุณทีมงานนะคะ เราจะได้ไม่เป็นโควิดกันสักทีเนาะ ค่ะแล้วก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ จากส่งเสริม HD นะคะ ติดตามได้ทางช่อง YouTube แบ็กกี้คลองสี่
แล้วก็
ส่งเสริม HD ค่ะ
ทางแฟนเพจ
ค่ะ
ทา งไลน์ทางเฟซด้วยนะคะในนามเป็กกี้คลองสี่แล้วก็ในนามน้องนกสาริกานะคะแล้วก็คุณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะกดไลค์กดแชร์ <laughs> ไม่ใช่ไลค์นะคะไลค์
ไลค์
กดไลค์กดแชร์ไม่เอานะกดไลค์กดแชร์ค่ะฝากขอบคุณ
ไม่เอาจ้า เอาตกเล่ากับเพราะว่าเป็นคนอีสานมันก็ต้องมีแน่แหละเนาะแม่นบอกมันก็ต้องมีแน่แหละค่ะ
จ้าอีสานเหรอเนาะ จ้า
กะจังได
เดี๋ยวต่อไปข้างหน้านะคะเรามีอะไรดีๆทางสมาคมเราจะ พาท่านไปรู้จักครับพบไปเจอกันทั่วๆไปทั่วเมืองไทยเลยค่ะ
จะได้ติดตามรายการดีๆเนาะไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรหรือว่า
จ้า
จะเป็นอย่างอื่นนะแล้วก็ ฝาก แฟนเพลงทางบ้านแฟน เพจแฟน เฟซแฟนไลน์แฟนไลน์ด้วยนะคะ
จ้า จ้าแฟนข้างเคียงด้วยไหมคะ
ช่วยกด ข้างเคียงก็ได้ค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอยติดตามด้วยนะคะว่าโอกาสหน้าจะมีแบบของดีๆเด็ดๆกว่านี้อีกนะคะ
จ้า ใช่ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะอย่าลืมค่ะเบกกี้คลองสี่จากส่งเสริม HD ค่ะ
ค่ะนกสาริกาด้วยค่ะ
บ๊ายบาย